ชื่อชาญนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Mountain ครับ Mountain ความจริงก็คือเป็นแบรนด์ distributor ครับ เราทำเกี่ยวกับสินค้า outdoor เนอะเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ชอบ Mountain Sport ก็จะเป็นตั้งแต่กลุ่มคนที่ปีนผาเดินป่า แล้วก็วิ่งเทรล แล้วก็สินค้าที่เอาเข้ามาก็จะเป็นแบบ specialized product เลยสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ ก็จะเน้นเป็นตลาดพรีเมียมส่วนใหญ่ครับ และนี่คือที่สุดของ Mountain ตัวนี้ก็เป็นรองเท้า Draco นะครับ เป็นรองเท้าปีนผาที่รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราเปิดร้านนี้เลย คือรองเท้าปีนผาตัวนี้มันจะสามารถโค้งงอได้เนาะ โค้งตาม shape เท้าได้นะครับ เหยียบแล้วรู้สึกรองเท้าคู่นี้มันนิ่มสบายนะครับ ทำให้เราสามารถปีนได้สนุกขึ้นเยอะมากๆ ราคา 7,200 บาทครับ ลิปปี้ครับ เป็นหมวกที่รู้สึกว่าทำให้เราสนุกกับการวิ่งได้มากขึ้น แล้วก็แต่งตัวได้หลากหลายนะครับ จุดเด่นของแบรนด์นี้จะมี tag อยู่ข้างนอกเนาะ เพราะมันจะได้ไม่ขูดเวลาวิ่งจะได้ไม่รำคาญ แล้วก็ตัวหมวกมันจะบางมากนะครับ สามารถพับเก็บได้ด้วย สมมติถ้าเราต้องการไปวิ่งเทรลใส่ของอะไรเงี้ย เข้าในเป้ได้พอดี ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 4,700 บาทครับ ใส่แล้วดูหล่อดูสวยนะ เป็นเสื้อมอนเทคสีแดงนะครับ เสื้อตัวนี้เวลาออกไปวิ่งนะครับ ตาม run club รู้สึกว่าเป็นเสื้อที่สามารถใส่ไปเที่ยวก็ได้ แล้วก็สามารถใส่วิ่งได้ด้วย ตัวนี้จะมีรูอยู่ข้างในเขาจะเจาะรูตามจุดที่เราเหงื่อออกเยอะ ก็เวลาวิ่งจะรู้สึกว่ามีลมตีเข้าตลอดไม่อึดอัด แล้วก็ตัวสกรีนก็จะเป็นแบบนูนๆ เท่ๆไปอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,200 บาทครับ สินค้าที่มีราคาแพงที่สุดในร้านครับ ก็คือตัวนี้เป็นชื่อว่าคามาริโน่นะครับ แล้วก็สี Thermo Pink นะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเวลามันเย็นนะครับ มันจะสีเป็นสีชมพูนะครับ วิ่งๆไปเรื่อยๆเหงื่อออกนะครับ ตัวผ้าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิของร่างกายเลย ก็จะเป็นสีขาวๆครับผม Add to Cart ก็จะเป็นสินค้าของ Satisfy เนาะ เป็นสินค้าที่เรารู้สึกว่ามัน complete look Satisfy มากที่สุด ก็เลยอยากจะเอาสินค้าตัวนี้เข้ามาเติมเต็มการแต่งตัวนะครับของลูกค้าให้มันสนุกยิ่งขึ้น ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทครับ เรารู้สึกว่าการที่เราเล่นกีฬาในวงการนั้นๆเนี่ยบางทีมันก็ มีความเบื่อเกิดขึ้น เราเลยอยากจะหาสินค้าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้คน enjoy กับกีฬาประเภทนั้นได้มากขึ้นนะครับ ก็สินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าที่รู้สึกว่าใช้ sense ในการนำเข้ามากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ารองเท้า hiking ของเมืองไทยอ่ะชอบเป็นสีดำแต่เรารู้สึกว่าสีเนี้ยมันมีความที่แบบ natural แล้วก็มีความน่ารักอย่างเชือกเป็นสีชมพูผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบเราก็เลยแบบเอาวะตัดสินใจว่าเอารองเท้าตัวนี้เข้ามานะครับซึ่งตอนที่ไปคุยกับหลายๆร้านเขาก็บอกเอ้ยคงจะขายยากเพราะมันดูเป็น urban มากๆเลยดูไม่น่าจะเข้ากับความชอบของคนไทยเนาะแต่พอไปขายจริงๆแล้วตัวนี้ขายดีมากนะครับแล้วก็ มีเสียงตอบรับที่ดีมากๆของลูกค้าในตลาดด้วยMuscle Tee ครับตัวนี้เลยตัวนี้นะเป็นเสื้อคล้ายๆ Montech เลยนะครับก็คือมีรูเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีแขนนะครับไหล่จะ drop นิดนึงนะครับตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีลายเขียนว่า Running Specialist นะครับ since 2015 ตัวนี้ตอนแรกๆที่เราจะเอาเข้ามาเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่าลูกค้าจะชอบไหมเพราะว่าไม่ค่อยเห็นสไตล์นี้นะครับแต่พอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยขายดีมากๆแล้วก็ลูกค้าถามหาเยอะราคาตัวนี้อยู่ที่ 6,200 บาทเหมือนกัน ตัวนี้เป็นสินค้า hoodie ของ Satisfy ครับความพิเศษของตัวนี้คือ มันจะไม่ใช่สีน้ำเงินจ๋าๆเนาะจะเป็นสีน้ำเงินแบบสีฟอกก็สามารถดู detail ตรงแขนได้นะมันก็จะมีการไล่ fade สีเข้มด้านบนแล้วก็ช่วงกลางๆแขนก็จะเป็นสีอ่อนลงมาแต่ละตัวก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถมาขอดูที่หน้าร้านได้นะครับว่าชอบตัวไหนมากที่สุดนะก็เป็น character ที่ แบรนด์ตั้งใจทำออกมานะครับ เพื่อตอบโจทย์นักวิ่งราคาจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทครับ เราจะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้ครับชื่อรุ่นอ่านว่า Veloce นะครับเป็นรองเท้าที่ทำให้นักปีนมือใหม่เนี่ย สามารถปีนผาได้สนุกแล้วก็เพิ่ม skill ให้เขาสามารถใช้ footwork ได้ดีขึ้นนะรองเท้าตัวนี้เนี่ยข้อดีคือมันหน้ากว้างนะครับค่อนข้าง friendly กับนักปีนมือใหม่แล้วก็ตัวงุ้มของรองเท้าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับจะทำให้รู้สึกว่าไม่บีบมากนะครับใส่สบายแล้วก็บวกกับพื้นข้างล่างก็คือนิ่มคล้ายๆกับตัวเดโก้เลยก็ถ้าใส่ปีนในยิมต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับแนะนำ สินค้าที่ให้บทเรียนกับ Mountain มากที่สุดนะครับจะขอเป็นตัว Golden Gate นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรองเท้าเทรลแบบ Daily Trainer นะครับความพิเศษของมันก็คือตามชื่อเลยชื่อ Golden Gate ก็คือจะมีดีไซน์นะครับตามสะพาน Golden Gate ที่อเมริกาแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบเนื้อผ้าโปร่งๆนะก็จะสามารถระบายน้ำได้ดีรองเท้า Golden Gate เป็นรองเท้าที่เปิดโลกเราให้เข้ากับวงการวิ่งเทรลเนาะเพราะตอนแรกเรา ไม่ได้มีแผนว่าจะเอาสินค้าเทรลเข้ามาเร็วๆนะครับ แต่ก็มีทีม Scarpa มาวิ่งที่เชียงใหม่ UTMB เนาะแล้วก็เขาใช้รองเท้าคู่นี้เขาวิ่งชนะทั้งที่ 1 กับที่ 2 เลย ก็เลยเป็นบทเรียนว่าเฮ้ยเราควรจะเปิดใจให้กับสินค้าใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นตัวต้นแบบที่ทำให้เราเข้าสู่วงการวิ่งเทรลได้นะครับ